สวัสดีครับเพื่อนผู้ติดตามเพื่อนรักคัมรี่สองพันแปด ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลองมา ใช้เครื่องนะใช้เครื่องทดสอบคอยล์นะฮะ ถอดจาก รถที่ใช้งานได้นะฮะ มาลองทดสอบคอยล์ดูนะฮะ ทดสอบคอยล์จุดระเบิดครับ ด้วยเครื่องทดสอบคอยล์นะฮะเราก็ใช้ตัวแบตเตอรี่จากของรถนี่แหละฮะเขาจะมีปากคีบมาให้อะนะฮะคีบบวกลบเข้าไปนะ ตรง เครื่องนะฮะเราก็ปรับไฟนะฮะที่หน้าปัดนะให้เป็น ห้าโวลต์นะครับ เป็นห้าโวลต์นะฮะ จากนั้นนะพอดี <coughs> ผมซื้อคอยจาก จากจาก เอ Lazada นะ Shopee มานะ เอาตัวนึงฮะก็ซื้อมาหนึ่งตัวเพื่อเอามาเทียบกับตัวเก่า ว่า มันจะเหมือนกันไหม นะฮะ เหมือนกันไหมเบอร์ก็เบอร์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์สองสอง สี่แปดนะครับ ลองมาเปรียบเทียบกันดู นะ นี่ตัวใหม่เลยนะใหม่เอี่ยม นะครับ ตัวใหม่เอี่ยม นะเบอร์คอย นะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะให้ดูชัดๆเลยของเดนโซ่นะครับ ของเดนโซ่ นะครับ ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อออนไลน์เนี่ย ถ้าบอกคนขายนะบอกให้ช่วยทดสอบนะช่วย test ให้ดูหน่อยนะก่อนส่งมานะลองดูนะครับ ลองดูว่าคนขายเขาจะ test ให้หรือเปล่าทดสอบให้หรือเปล่านะฮะมันก็จะมีบางร้านที่ test ได้ test ทำเป็นคลิปส่งให้ดูก่อน นะฮะก่อนที่จะส่งของให้เรา บางร้านก็ อาจจะ อืมไม่เข้าใจว่าจะ test ยังไงนะครับให้ดูตรงนี้คลิปตรงนี้ว่าให้เป็นแนวทางอ่ะ กลับมาเข้าเรื่องของเราผมก็เอามาเทียบดูครับว่าไอ้ของใหม่กับของเก่าเป็นยังไงนะ ไอ้ของของเก่านะมันก็จะไอ้ปลายคอยมันก็จะเหลืองๆแดงๆนิดนึง นะของเก่านะของใหม่ก็จะ ยางก็จะดีหน่อยนะครับอ่ะมาทดสอบให้ดูนะครับทดสอบให้ดู นะเราก็เอาตัวที่เช็คไอ้แรงดันสูงนะฮะไอ้ตัวที่เป็นกล่องพลาสติกอ่ะใสๆนะฮะ เสียบเข้าตรงปลายคอยนะครับแล้วก็ <coughs> สายไฟอีกสามเส้นนะฮะเราก็เข้าทางด้านไอ้ตัว ไฟเลี้ยงให้คอยนะฮะ นะฮะ ดังภาพนะฮะที่แสดงให้ดูนะครับ ครับเราก็ทำการทดสอบนะฮะกันเลย นะอาจจะต้องปรับตัวขนาดลูกคลื่น นิดหน่อยนะครับเมื่อปรับได้แล้วนะแล้วก็จะฟิกไว้อย่างนั้นนะฮะ ทดสอบ ลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาสายไฟสูงเสียบตรงปลายคอยนะครับ ปลายคอย เอาสายกาวใส่เอาสายไฟใส่แล้วก็สายไฟที่จะทิกให้มันทำงานนะครับ นะ ท่านอาจจะสงสัยว่าไฟนี้มันดูดไหมดูดนะครับผมลองจับดูแล้วดูดชัก โอ้โหกระตุกเลยครับ นะ เดี๋ยวเล่นกับไฟนะฮะดูดนะครับไฟดูดนะฮะไฟเป็นหมื่นโวลต์เลยนะฮะ พอดีสปริงสปริงที่อยู่ในคอยฮะจากตัวเก่ามันหลุดออกมาเอ๊ะมันหลุดมาได้ไง อ๋อนะครับมันหลุดหลุดออกมาฮะเป็นสปริง สปริงที่กด นะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับเวลาที่เราใช้ไปนานๆแล้วมันสปริงอาจจะล้าแล้วเวลาที่เราดึงหรือเราถอดออกมาจาก จากเบ้าหัวเทียนเนี่ย มันก็อาจจะหลุดได้นะนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งทำให้ อาจจะเกิดทำให้ หน้าไม่สัมผัสกับตัวตัวหัวเทียนที่อยู่ข้างในนะครับ ดูนะฮะตามภาพนะฮะว่าผมผมต่อยังไงนะอาจจะ ปล่อยว่างๆดูนะอาจจะไม่อธิบายลงลงรายละเอียดนะครับ มองดูตรงที่ไฟสูงมันวิ่งนะฮะ โอ้เป็นสีสีฟ้านะไอ้สีม่วงนะโหวิ่งปื๊ดปื๊ดนะฮะ นะอย่าไปจับเล่นนะฮะจับกระตุกเลยนะดูดนะครับดูดแรงมากเลย นะฮะผมลองจับดูแล้วก็โหกระตุกเลยครับ นะฮะก็ใช้เครื่องทดสอบก็ทดสอบแบบนี้นะฮะก็ ลองดูนะฮะฝาก ไว้สำหรับท่านที่จะสั่งซื้อออนไลน์นะฮะ บอกให้ทางร้านเขาทำเป็นคลิปส่ง นะทำการทดสอบก่อนส่งให้ด้วยนะครับลองดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการทดสอบให้ดูนะฮะทดสอบคอยจุดระเบิดด้วยเครื่องทดสอบนะครับ เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบกรุณากดไลค์และกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ